สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับเนาะ ก็วันนี้เพลงที่ 2 ของค่ายแอดนะครับ ก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อน FC เป็นกำลังใจนะครับ เข้าไปรับชมนะครับ แล้วก็ถ้ากดติดตามก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ แอดวางลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ตรงช่องความคิดเห็นนะครับ วันนี้แอดก็มาตามแม่น้องใบเฟิร์นนะครับ โอ้เพื่อน FC ครับต้องบอกว่า โอ้ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงนะครับเนาะ คืองวดที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายคลิปแม่น้องใบเฟิร์นนะครับ ปรากฏว่าแกเป็นคนเดียวนะครับ ที่ได้เลข 903 ตรงๆนะครับ และน้องใบเฟิร์นถ้าใครจำได้นะครับ ลาวพัฒนานี้ออก4ตัวนะครับงวดนั้น 5041 นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ ว่างวดนี้ แม่น้องใบเฟิร์นฝันได้ตัวไหนนะครับ สวัสดีครับน้องรุ่งสวัสดีจ้าน้องใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะทำไมฝันดีไม่บอกแอดมั่งเลย
อ๋อพี่ก็หนูอยากจะมาบอกพี่อยู่ก็คือว่า
ดังๆนิดนึงจ้ะเสียงดังๆ
จะโทรให้พี่ ลงคลิปแล้วก็คือว่ามีป้าเขาบอกว่า เองไปลงเดี๋ยวเลขมันไม่ถูกอายเขาอย่างนี้นะหนูก็เลยไม่กล้าลง
อ๋อ โอ้ไม่ต้องอายนะเพราะแอด
จ้ะ
ต้องคัดก่อนว่าคลิปไหนลงได้ลงไม่ได้เนาะ
จ้ะเห็นเขาพูดอย่างนั้นก็กลัวไม่มันไม่เข้านะแอดพี่แอดก็เลยหนูไม่กล้าลงนะ
ไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไรเนาะ
จ้ะ
เสียดายฝันดีๆอย่างนั้นนะ
จ้ะ
หายากนะเข้า3ตัว
ฝันว่าปู่มาบอกให้ไปซื้อหวยแกเขียนให้903
โอ้โหเพื่อน FC ครับ
พ่อให้หนูไปซื้อที่ไหนซื้อกับพี่เทคเด้อพี่เทคขายหวยเบอเดี๋ยวหนูไปซื้อ พอไปที่โรงพยาบาลเขียนแล้วเนาะ100 คูณ 100ก็เลยมันอั้นเลยไม่ซื้อไม่ได้ซื้อจ้ะ
แล้วยังไงเนาะน้องใบเฟิร์นตั้งแต่ฝันหวยลาว4ตัวออกด้วยแล้ว
จ้ะ งวดที่แล้วเขาก็ฝันว่าเขาปู่เขามาบอกให้ซื้อ30
ฝันอะไรอีกไหม เหรอ
แต่มาบอกหนูให้ซื้อ903บอกเฟิร์นให้ซื้อ30
โอ้โห โอ้เพื่อน FC ครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นให้เสียดายนะครับแอดก็ไม่กล้าลงเดี๋ยวเพื่อน
จ้ะ จ้ะ
FC ว่าเอาแต่เราแค่มาทวนนะครับเสียดายมากเลยเนาะ
จ้ะ
ถึงอยู่ไกลแอดก็ไปได้นะขอให้แจ้งบอกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็จะขับรถไป ยังไงครับวันนี้น้องรุ่ง
ก็คือว่างวดนี้ก็ฝันดีนะพี่
ดังๆหน่อย
ก็คือว่าหนูฝันว่าตัวเองไปวัดแล้วกลับมา ก็ทางมาจากวัดมาบ้านมันจะมีทางโค้งเนาะพอเดินถึงทางโค้ง ก็มองเห็นถุงที่เขาใส่เงินนะเหมือนถุงแกงอย่างนั้นแหละ เหมือนถุงเขาใส่แกงเนี่ยพี่
อ๋อ
เขาใส่เงินแล้วก็ตกอยู่เนาะมันมีแบงค์มีแต่แบงค์ร้อยเนาะ พอแกะดูก็เห็นแบงค์ร้อย9 ใบ แบงค์20 4 ใบ เหรียญ 10 บาทเหรียญ10
อืม
บาทก็เหรียญหนึ่ง
อืม
จ้ะแล้วก็นับไปก็ได้990 บาท
อืม
หนูก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครทำเงินตกเนาะจะเอาไปให้เจ้าของคืนก็ไม่รู้ไปเอาที่ไหนเอาไปให้ที่ไหนก็เลยคิดว่าเออเราไม่ได้ขโมยเราเก็บได้เราเอานี่หว่าเอาเลยเลยก็เลย
อืม <laughs>
มัดปากถุงแล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อเดินกลับบ้านหันหลังว่าจะกลับบ้านไปเจอปู่ปู่บอกว่ามาจากไหน
อืม อ๋อปู่ที่บอกหวยงวดแล้วนะ
ปู่ที่บอกหวยนี่แหละ
อ๋อ
ปู่ถามว่าหนูมาจากไหนลูกว่ามาจากวัดพ่อ แล้วพ่อไปเห็นปู่เนาะปู่บอกว่ามาจากไหนแกก็ถามหนูก็เลยบอกว่าพ่อหนูมาจากวัด
ดังๆจ้ะ อืม อืม
เออมาจากวัด นี่ไปซื้อหวยให้พ่อเด้อนี่พ่อให้หวยอีกมันว่า ก็เลยว่าไปซื้อหวยให้พ่อเด้อนี่พ่อให้หวยอีก
อืม
นี่พ่อให้ทำไมเร็วแท้ยี่พ่อให้แล้วนี่พ่อเขียนมาให้แล้วแกก็ว่าอย่างนี้
อืม
เลยว่าเออถ้างั้นมาหนูจะไปซื้อให้
อืม
ก็เลยจับเอากระดาษจากแกมาเห็นแกเขียนให้850
สีอะไรฮะในโอ้ยสีแดงเลยเหรอ
สีแดงเห็นกระดาษจ้ากระดาษ
งวด 903 นี่สีอะไร
มึกแดง ก็สีแดงเหมือนกันจ้ะ
สีแดงเหมือนกัน โอ้โห
พ่อเดี๋ยวหนูไปซื้อให้ก็เลยว่าอย่างนี้ก็เลยจับใส่กระเป๋าเสื้อเดินกลับบ้านว่าไปซื้อหวยให้แก
อืม อืม
พอ อันนี้ก็สะดุ้งตื่นเนาะ
อืม
ก็คิดว่าแต่จริงๆเนี่ยพี่แอดก็เลยดูนาฬิกาเฮ้ย
กี่โมง
เราฝันนี่ตื่นมาก็ ตี 4:15 นาที
อ๋อ
จ้ะ ว่าโอ้ยฝันตัวนี้
อืมอืม
ก็เลยบอกแฟนได้พี่เขาฝันเห็นพ่ออีกแล้วพ่อให้ซื้อหวยอีกแล้ว850พ่อพี่
อืม อืม
ก็เลยจดเอาไว้กลัวลืม
อืม
จ้ะ แต่ไม่รู้ยังไงเนาะพี่แอดเสียงดูเนาะ
อ๋อ อ๋อ จ้ะก็ไม่เป็นไรครับก็ความฝันเนาะ
จ้ะ ความฝันน่ะไม่รู้มันจะเข้าอีกหรือเปล่าพี่
แต่ถ้า อ๋อจ้ะเดี๋ยวเพื่อน FC ก็ใช้วิจารณญาณเองเนาะ
จ้ะ
ก็แค่นี้ใช่ไหมความฝัน
จ้ะก็แค่นี้แหละพี่
แล้วน้องใบเฟิร์นนะงวดนี้ฝันไหมลูก
วันนี้น้องเฟิร์นฝันไหมลูกยัง
ยังเหรอโอ้ยฝันดีต้องรีบบอกลุงนะ
ฝันดีบอกลุงนะลูก
เออเสาร์อาทิตย์เนี่ยมานอนที่บ้านนี่เด้อปู่ชอบมาหาที่นี่ปู่ให้มาให้โชคได้ จะได้มีเงินไปโรงเรียนเนาะ
จ้ะบอก
เออ
จ้า
เอาละครับเพื่อน FC ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ น้องรุ่งนะครับแม่น้องใบเฟิร์นนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันนะครับงวดนี้ปู่มาให้เลขอีกแล้วจะเข้าเหมือน3ตัวเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องรุ่งและนะครับจ้าแล้วก็น้องเฟิร์นสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ